สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวมื้อนี้ครับพามาเลือกชมนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองครับ เอาสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาครับ บ่ว่าจะเป็นผานยกล่องนะครับ ผานบุกเบิกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผานพรวนนะครับ ขาดตลาดนะครับ <laughs> บ่ว่าจะเป็นรุ่น L และก็รุ่น M นะครับ เอา ณ ตอนนี้ครับมีผานยกล่องนะครับ สำหรับรถใหญ่แล้วก็รถไถขนาดกลางนะครับผม แล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็ของรถขนาด 50 แรงนะครับ เอาเดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัวแรกครับ สำหรับราคาครับผมเริ่มต้นที่ 16,500 บาทนะครับผม นะครับ จัดราคาบ่แพงนะครับ เอาสำหรับตัวแรกครับ ตัวแรกนี่จะเป็นผานยกล่องนะครับ เหล็กหน้าสามนะครับ ใหญ่ๆ เลย บึกๆ นะครับ ความยาวอยู่ที่ 2 เมตร 10 เซนนะครับ สำหรับโครงผานนะครับ ใบผานเป็นใบ 24 นิ้วครับ ใบเต็มนะครับ สภาพสวยๆ เลยนะครับ ก็ซุมนี้ <coughs> นะครับ เป็นฮอยที่ดาม แต่ว่า <laughs> รับประกันบ่มีแตกหรือว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้ของเจ้าของเองนะครับ พอดีขายรถออกนะครับ ก็เลยเหลือนะครับ ก็เลยมาลองขายเบิ่งนะครับ เผื่อมีคนสนใจ รับประกันครับ ยกล่องนี่ล่องงามแน่นอนนะครับ ลูกปืนเป็นลูกปืนใหม่ครับ แน่นๆ นะครับ อันนี้คือของเจ้าของเองเลยนะครับ กล้าการันตีเลยนะครับ กันสึกนี่ก็ใส่ใหม่ครับ เต็มๆ นะครับ ฝาปิดนี่ครบทุกด้านครับ เนี่ย ฝาปิดครบนะครับ กันสึกครบ พร้อมใช้งานครับ น็อตปิดครบทุกตัวนะครับ พวกโครงพวกนี้บ่มีแตกนะครับ สวยๆ นะครับ เบิ่งหูเลยก็ได้ นี่ สึกน้อยที่สุดเลยนะครับ สีอาจจะบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าเน้นประสิทธิภาพในการยกล่องก็แล้วกันนะครับ ผานตัวนี้ครับ ใส่ตั้งแต่รถขนาด 57 แรงขึ้นไปครับ ไปจนถึงรถรุ่น 98 พุ้นละนะครับ 85 95 ครับ น้ำหนักนี่อย่างหนักเลยนะครับ ดินแข็งๆ นี่ คันผานเบาๆ นี่มันสิยกบ่ขึ้นเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่ยกขึ้นครับ เพราะน้ำหนักผานหนักครับ แนะนำใส่ตั้งแต่รถ 57 แรงขึ้นไปนะครับผม นะครับ ใบ 24 นะครับ เพราะว่าผมใส่รถจอห์นเดียร์เนาะ 50 ผมก็เลยต้องใส่ใบ 24 นะครับ ถามว่าหนักบ่ มันก็ ถ้าเป็นจอห์นเดียร์ 50 แรงขึ้นไป มันลากได้ครับ โครงผานก็ยาว 2 เมตร 10 นะครับ เป็นของรถใหญ่เลยนะครับ ส่วนร่องผู้ใดอยากได้กว้างได้หยังก็ยับเอานะครับ เอา สวยๆ ครับ ลูกปืนแน่นๆ รับประกันของเจ้าของเอง ลูกปืนเปลี่ยนใหม่นะครับ ใบผานใหม่นะครับ พร้อมใช้งาน เอา จัดไปเลยครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคา 20,000 นะครับ เอาไปเลย 21,000 บาทนะครับ เอา 21,000 บาทนะครับ สำหรับตัวแรก เอารับประกันงามแน่นอน เอาตัวที่สองครับ ผานบุกเบิกนะครับผม ผานสี่ ตัวนี้จะมีสี่ขาให้ครับ กระทู้อยู่บ้านนะครับ แต่ว่าผมสิบ่มีแค่ลูกปืนนะครับให้ มีกระทู้แล้วก็ฝาปิดด้านหลังนี่ ฝาปิดซุมนี้ครบทุกตัวเด้อครับเด้อ นะครับ ฝาปิดกระทู้นี่ครบทุกตัวนะครับ คัดท้ายครบทุกตัว คัดท้ายตัวนี้ใส่บูทให้ใหม่แน่นๆ เลยนะครับ เพิ่งเฮ็ดใหม่ โครงนี่บ่มีแตกบ่มีฉีกครับ เดิมๆ สวยๆ คานบ่มีคดบ่มีงอนะครับ นี่สวยๆ เลยนะครับ น็อตยึดขากระทู้ก็ครบทุกตัวนะครับ สิบ่มีแค่ลูกปืนนะครับให้นะครับ สำหรับผานตัวนี้เอาไปเลยในราคานะครับ เอาไป 40,000 นะครับ สำหรับตัวนี้ เอา 40,000 ครับผม 40,000 สวยๆ สีเดิมๆ นะครับ นี่ DP26 CL นะครับ หูเต็ม นี่บ่มีสึกเลย ทั้งสองฝั่งนะครับ สวยๆ ผานสี่ครับ ใส่ตั้งแต่รถ เอา M70 ขึ้นไปนะครับ ลากได้แน่นอน <laughs> นะครับ สำหรับราคาก็เอา 40,000 บาทนะครับ ใบเต็ม แต่ว่าใบมันอยากบางจักหน่อย เอา ตัวต่อไปครับ ไปแบบเร็วๆ เลยนะครับ ตัวนี้ผานยกล่องครับ ใส่ตั้งแต่รถรุ่น L50 ขึ้นไปนะครับ ความยาวของโครงผานอยู่ที่ 1 เมตร 80 นะครับ สภาพใหม่สีเดิมนะครับ ใช้งานน้อย หูนี่บ่ต้องถามถึงครับ แทบจะบ่ได้ใช้งานเลย สีเดิมๆ นะครับ บ่มีแตก บ่มีด่าง บ่มีเชื่อมนะครับ สีเดิม นี่ เบอร์ลูกปืนก็จะเป็น 3780 แล้วก็ 3879 นะครับ เป็นลูกปืนขนาดกลางนะครับ บ่แม่นขนาดน้อย ก็ถือว่าใหญ่นะครับ ในผานยกล่องนะครับ ถือว่าเป็นลูกปืนที่ขนาดใหญ่นะครับ สำหรับตัวนี้ครับ ราคานะครับ เอา เดี๋ยวผมภาพมันเต็มมาเบิ่งข้างหน้า ทางหลังมันเป็นจั่งใดบุ ย้อนแสงครับ เอา นี่ ใส่ตั้งแต่รุ่น L50 ไปจนฮอดรุ่น M62 นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ M62 ราคาตัวนี้ เปิดมาอยู่ที่ เอาไป 15,000 ครับ ตัวนี้ 15,000 นะครับ 15,000 บาทนะครับ ต่อรองได้คือกันนะครับ ต่อรองได้ สภาพใหม่ๆครับ 15,000 เอา 15,000 บ่ขาย เอาไป 14,500 ครับ เอาไปเลย 14,500 บาทนะครับ เอา ส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกครับ เอา ตัวต่อไปครับ ผานบุกเบิกขนาดรถรุ่น L นะครับ L47 L50 นะครับผม ตัวนี้ก็สภาพใหม่คือกัน ใช้งานน้อยนะครับ หูเต็มๆนะครับ สีเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นสามโครงสี่ ตัวนี้บ่มีสี่ขานะครับ แต่ว่ารับประกันลูกปืนแน่นๆนะครับ คัดท้ายแน่นๆเลยนะครับ น็อตเนิร์ดครบทุกตัวนะครับ ใบผานจะเป็นใบ 22 เพราะว่าผานทางคูโบต้านี่ รถรุ่น L เขาจะใส่มาแค่ใบ 22 เขาสามารถไปอัพใส่ใบ 24 ได้ เพราะว่าขาเขาใส่ได้อยู่แล้วใบ 24 นะครับ บ่ได้แต่ใบ 26 นะครับ สภาพใหม่นะครับ รถนี่ครบทุกตัว หูบ่มีสึกนะครับผม ผานตาช้าง DP224F นะครับ Heavy Plus สำหรับราคาตัวนี้ครับ อยู่ที่ 20,000 นะครับ 8,000 นะครับผม เอาไปเลย 28,000 เอา นะครับ เหลืออยู่สี่รายการครับพี่น้อง เมื่อกี้มา มื้อนี้ไปสองนะครับ ผานบุกเบิกครับ ผานพวนนะครับ ไปสอง เหลืออยู่สี่รายการครับ เอา ผู้ใดสนใจก็ด่วนๆเข้ามาเลยครับ ราคาบ่แรงนะครับ เริ่มต้นที่ 14,500 บาทครับ สำหรับราคาผานยกล่องนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ล่ะผมว่า ตัวนี้ <coughs> 21,000 แม่นบ่ เอา จำบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปรีเบิ่งในคลิปนะครับ ราคาตามที่แจ้งไปเลยนะครับ เอา ท่านใดที่สนใจครับ เริ่มต้นตั้งแต่รถ 50 แรงขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผานยกล่องกับผานขุดมันเบิดครับ ผานพวนก็เบิด เหลือนี่แหละครับ ก็นำเข้ามาเรื่อยๆครับผม นำเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นหยังคือแจ้งราคาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งคลิปกันบ่จบนะครับ เดี๋ยวก็ถามราคาอีก <laughs> นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ท่านใดที่สนใจฝากกดติดตามไว้นำครับ สำหรับช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์นะครับ ท่านใดที่สนใจอุปกรณ์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 080 นะครับ 282 9258 นะครับ 080 282 9258 ครับ รับประกันพร้อมใช้งานทุกตัว สภาพสวยครับ เอา รับประกันลูกปืนแน่นทุกตัวนะครับ บ่จกตาพี่น้องแน่นอนนะครับ งามคืองามครับ บ่งามก็คือบ่งามนะครับ เอา ท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เฮาก็มีบริการจัดส่งนะครับ บางคนก็สิว่าคืออยู่ไกลแท้นะครับ คือจั่งบางคนอยู่จังหวัดเลยจั่งซี้ก็ว่าส่งได้บ่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าส่งได้ครับ ผมส่งไปทุกจังหวัดพู้นแหละนะครับ มื้อก่อนก็ไปส่งโคราช มื้อนี้ไปส่งกาฬสินธุ์ แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ ไปแทบว่าแต่ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลครับ ไปส่งเบิดซุหม่องนะครับ ส่วนค่าขนส่งแพงบ่ ตัวนี้ก็เฮาก็มาบวกลบกับอุปกรณ์ผานนะครับ ผมก็หยวนๆ ให้ ผมบ่ได้คิดเต็มนะครับ ถ้าจะเอาราคาผานส่ำนี้ ค่าเดินทางสิแพงบ่นะครับ ก็บ่แพงพี่น้อง ต้องลองโทรมาสอบถามครับ นะครับ ผมเป็นคนคุยง่ายอยู่แล้วนะครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งผมหยวนๆ ซะเลยนะครับ ถ้าตัวใดยิ่งเป็นทางผ่านที่สมมุติว่าผมไปส่งตัวนี้นะครับ สมมุตินะครับ ว่าไปส่งตัวนี้แล้วเป็นทางผ่านนี่ ราคาก็ ถ้ามันเป็นทางผ่านนี่ผมก็บ่ได้บวกค่าขนส่งแพงครับ รับประกันว่าผมบ่แพงเท่าเจ้าอื่นแน่นอนนะครับผม คุยกันได้นะครับ แต่ว่าโทรมานะครับ เอา อยู่ไกลอยู่ไกลส่งได้เบิดครับ เอา สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ฝากไว้นำก็แล้วกันครับ สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองครับผม นะครับ ฝากกดติดตามไว้นำแน่นะครับ สำหรับช่องยูทูบ บิ๊ก เทรกเตอร์ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มักตัวใดเลือกเข้ามานะครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่ผานขุดมันหรือว่าผานพรวนจั่งซี้ ตอนนี้สินค้าเฮาเบิดนะครับ เพราะว่ามื้อก่อนมาลงนี่เจ็ดแปดตัวนะครับ นี่ละเหลือสี่ตัวพี่น้องนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ถือว่าราคาบ่ค่อยแพงนะครับ เพราะว่ามันช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นหลังเกี่ยวข้าวแล้วราคาอาจจะอัพขึ้นสูงกว่านี้นะครับ ผู้อื่นเขาอาจยังขายสูงอยู่ แต่ว่าผมขายบ่ค่อยสูงนะครับ ถือว่าแบ่งพี่น้องไปใช้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เอา จั่งใดก็ฝากไว้นำกันแล้วกันครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ